มีคนถามด้วย เอ๊ะกำลังใจมันเป็นยังไง เอ้ามันยากอะไร เวลาเขาด่าแล้วเป็นไง มีสะเทือนไหม มี มีเคืองไหม <laughs> มีหวิวหวิวไหม <laughs> นี่ลมนะ นี่เขาว่าแล้วเขาด่าแล้วมันเป็นลม เขาไม่ได้ตีหัว อะไรสักอย่างเนี่ย ยังสะเทือนเนี่ย แสดงกำลังไม่มีแล้ว ถ้าเขาพูดแล้ว เฉยๆ แสดงว่ามีแล้ว ถ้าเขาพูดแล้วไม่ได้ยิน แสดงว่าหลีกอารมณ์ได้แล้ว หลีกคลื่นไม่ดีแล้วแล้ว มันเป็นตามขั้นตอนนะ จำ จำไว้ฮะ ฟังไว้ดีๆนะฮะ อันดับแรก เวลาโดนแล้วสะเทือน <laughs> สะเทือนคือมีโกรธ มีการพูดเนี่ย คืออันดับแรกเลย ยาวเลย ตัดยากแล้ว อันดับที่สอง เวลาโดนแล้ว เคืองเคืองนิดนิด <laughs> แสดงว่าได้เข้าไปแล้ว อันดับที่สาม เวลาโดนเขาด่าแล้วเนี่ย เฉยเฉย เฉยเฉยพิจารณา กว่าจะลงได้ก็ ใช้เวลาหน่อย โดนอีกที ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลย แสดงว่าหลบคลื่นได้แล้วฮะ คือกรรมฐานเริ่มหลบ ท่านบอกว่าจิตมัน มันเป็น มันมีคุณมี สุดๆเลยท่านว่า ถ้าเราฝึกนะ มันเป็นประโยชน์มหาศาล มัน มันรู้ท่านว่าจิตมันเป็นตัวรู้ ภัยมาเนี่ย มันหลบไปก่อนแล้ว มีความรู้สึก มันจะหลบนะ แสดง <laughs> เขาเริ่มพูดเนี่ยมันหลบแล้ว ไม่ได้ยินแล้ว เกิดจากกรรมฐานที่เราสวดมนต์นะ เกิดจากความเบาเนี่ย แต่มันหลบเลยฮะ ไม่ได้ยิน <laughs> เอานี่เรื่องจริงนะฮะ พอมันเริ่มเบาเนี่ย ฝึกไปสักพัก มันเริ่มนิ่งแล้ว เป็นตอไม้แล้ว เริ่มฝึกความรู้พิเศษได้แล้วฮะ ในช่วงนั้นฮะ ใช้เวลาแค่นั้นเองท่านบอก มันใช้เวลาแค่นั้นเอง ทุกวันนี้ เพียงแต่เราห่างจากอารมณ์ทางโลกให้มันได้เนี่ยก็โอเคแล้วท่านบอก อารมณ์ทางโลกจากตาหูจมูกลิ้นกายที่เราเนี่ย สัมผัสเนี่ย โดยเฉพาะคลื่นแห่งความไม่ดีเนี่ยนะว่า มันจะเป็นโรค โรคมันจะกิน จิตล้วนๆเนี่ย รับ สิ่งไม่ดีมามันก็เลยโรค โรคเกิดได้ไวกับคน อารมณ์แปรปรวน